ดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity นะคะ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงตอนที่ 7 กันแล้วกับเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดี วันนี้ตอนที่ 7 ขอเสนอเรื่องละลายพฤติกรรมของเอียน ไปดูกันเลยว่าคุณครูฮันนาจะทำสำเร็จไหม เอาล่ะ เรามาวาดรูปกันดีไหม เด็กๆ แทนแทนแทน โอ้โห ความคิดดีนี่ พวกเรามาประทับฝ่ามือกันให้หมดทุกคนเลยดีไหม วาดรูปดีครับ มาประทับฝ่ามือกันเถอะครับ โอ้โห ความคิดนี้ดีนะ พวกเรามาประทับฝ่ามือกันให้หมดทุกคนเลยดีไหม ผมขอสีแดงนะครับ แล้วเจเรมีล่ะ ผมขอสีเขียวครับ คุณครูดูฝ่ามือของผมสิครับ ฮ่า น่ารักจังเลย นี่เจเรมี ครับ เอ ทำไมไม่ประทับให้ครบทั้ง5นิ้วล่ะ เอ้า เอียน ไม่มาทำด้วยกันเหรอ เอียน มาประทับฝ่ามือด้วยกันเถอะ นะ มันสนุกจริงๆนะ เป็นอะไรไปเอียน มาเล่นกันเถอะน่ะ ถ้าขาดฝ่ามือของเอียนไปแค่คนเดียวมันน่าเศร้าจะตายไป วันนี้ฉันจะถอดถุงมือของเขาออกให้ได้เลย ถอดถุงมือออกก่อนนะ อุ๊ย เอียน เดี๋ยวครูช่วยถอดให้เอง มับ คุณครู สำเร็จ คุณครูทำอะไรครับเนี่ย ฮู้ฮู้ฮู้สำเร็จ โอ้โห ดูสีหน้าที่ชั่วร้ายของคุณครูสิเธอ นั่นน่ะสิ เอียนจะรู้สึกยังไงเนี่ย เอ ฉันทำเกินไปหรือเปล่านะ เอียน ครับ ผมไม่ชอบคุณครูเลยจริงๆครับ เอียน อย่ามาแตะต้องตัวผมนะครับ สวยแล้วสิ เขาโกรธหนักเลยนะนั่น นั่นสินะ นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เอียน เปิดประตูให้ครูหน่อย ครูเอานมอุ่นๆกับขนมมาให้น่ะ แล้วเมื่อกี้ครูขอโทษให้อภัยครูเถอะนะ ครูไม่ได้ตั้งใจน่ะ ที่ครูทำแบบนี้ก็เพื่อเธอ แต่ก็คงทำเกินไป ในเมื่อเธอบอกว่าไม่ชอบ ครูก็ไม่น่าทำมันเลยแท้ๆ ขอโทษนะเอียน ออกมารับขนมกับนมที่คุณครูเตรียมไว้ให้เถอะนะ เขาควรจะรีบดื่มนมก่อนมันจะเย็นนะ <sighs> การเลี้ยงเด็กนี่มันยากจัง ถึงฉันจะคิดว่าการปรับนิสัยที่ไม่ดีมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว แต่การปรับให้เด็กทำตามมาตรฐานของผู้ใหญ่นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลยหรือเปล่านะ ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วไม่รู้อะไรเลย พระจันทร์ช่วยฉันด้วยสิ พ่อที่อยู่บนดวงจันทร์ช่วยตอบหนูหน่อยสิคะ ว่าหนูควรทำยังไงดีเนี่ย ทุกคนที่นี่สติไม่ดีกันสักคนเลยแฮะ ถาดที่เอามาวางไว้หน้าห้องของเอียนเมื่อวานนี้ ก็ยังอยู่แบบเดิม เอียนคงโกรธมากนะสิ <sighs> คุณครู วันนี้ถอนหายใจกี่รอบแล้วครับ ก็คงจะทุกครั้งที่หายใจนั่นแหละ ปล่อยเขาไปเถอะครับ ถ้าโกรธเพราะเรื่องแค่นั้นเขาก็โง่แล้วล่ะ วันนี้ออกไปเรียนข้างนอกกันดีไหม แต่ฝนตกอยู่นะครับคุณครู บางครั้งเราก็ต้องลองออกไปตากฝนดูบ้างนะ จะได้รู้ว่าชีวิตไม่ได้แจ่มใสตลอดเวลา นี่ฉันพูดอะไรเนี่ยอะไม่ใช่แบบนั้นหรอก เราจะได้ไปดูหอยทากกันไง ครูแค่จะชวนออกไปดูหอยทากน่ะ <gasps> ผมชอบนะ หอยทากมันรื่นๆหนืดๆดี ใช่แล้ว ฝนน่ะดีจะตาย ฝน ฝนเหรอ คุณครูเป็นอะไรไปครับ ผ้าห่มของเอียนนะสิ ว้าย ถ้าเอียนเขารู้แล้วก็ โอ้ย จะเป็นยังไงล่ะทีนี้ คงชักจนตาเหลือกน้ำลายฟูมปากเลยละมั้ง ทำยังไงดีล่ะ คุณครูน่าสงสารจัง ทำไงดีเนี่ย ผ้าห่มของเอียนเปียกหมดแล้ว เปียกโชกเลย เอียนจะโกรธฉันหนักกว่าเดิมไหมเนี่ย ฉันต้องตายเพราะแท่นประหาร เปียกโชกเลยทุกคน หนักชะมัดเลยแฮะ จะรอดไหมเนี่ยฉัน ว้าย อ้าว สวยแล้วไง ทุกอย่างเละเทะไปหมดแล้ว เอายังไงดีล่ะทีนี้ ทำไมฉันถึงต้องมาอยู่ที่นี่ ในสภาพนี้ด้วยนะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย รู้สึกเศร้าจนจะบ้าตายอยู่แล้ว เลอะเทอะไปหมดเลย อะไรกัน ทำไมจู่ๆฝนถึงหยุดตกล่ะ งงชะมัดเลยอะ เอียน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอกครับ ตอนที่ 7 ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย